ครับครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกั้นดินนะครับ ที่โครงการแกนร้อยเขาชีจันทร์นะครับ ก็ที่ความยาวนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ความสูงก็รวมรากฐานนะครับที่สองเมตรแปดสิบนะครับ ก็ลงมือวันแรกนะครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับ เดือนสองหกแปดนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ หน้างานวันแรกนะครับ ให้ได้รับชมนะครับความคืบหน้านะครับ ในแต่ละวันจนฝ่างานจะเสร็จนะครับ ก็โครงการแกนร้อยเขาชีจันทร์นะครับ ครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม ศูนย์ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้านะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ตอนนี้เราก็จะเสริมเป็นเหล็ก ดี บี ยี่สิบ มิลนะครับ ทุกระยะหนึ่งเมตรนะครับ เป็นเหล็กคออ้อยนะครับ เหล็กนอนเป็น ดี บี สิบสอง นะครับ ทุกระยะห้าสิบเซนนะครับ ก็ เน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นกำแพงหินกั้นแนวที่ดินนะครับ กันดินไหลนะครับ ก็จะเทด้วยเป็นปูนรีแพ็คนะครับ เป็นปูนมอร์ต้านะครับ เป็นปูนทรายนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเน้นเรื่อง ความแข็งแรงนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ครับ งานดีงานไวต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ อยากได้ช่างฝีมือดีๆนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ การันตีผลงานหลายร้อยตัวนะครับ ถ้าใครได้ติดตามนะครับ ทาง YouTube Facebook นะครับ ก็ ทาง TikTok นะครับ ก็จะรู้นะครับว่าผลงานนะครับ มากมายครับ หลายร้อยตัวนะครับ หลาย หลายร้อยชิ้นงานนะครับ เกี่ยวกับงานก่อกำแพงหินเลี่ยงหินนะครับ ปูหินนะครับ ดาดดินทุกชนิดนะครับ ผลงานหลายสิบปีนะครับ คนได้ติดตามนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะครับ ในการทำกำแพงหินนะครับ เป็นแนวทางเลือกอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ให้กับท่านนะครับ ก็โปรดลอง พิจารณาดูนะครับ ความแข็งแรงนะครับ หรือ อยากได้กำแพงรูปแบบแบบไหนนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์แปดสาม ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้า นะครับ ช่างหนุ่มพัทยานะครับ รับงานหินออกแบบงานหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ วันนี้รากฐานนะครับ เทปูนเป็นปูนบอต้านะครับ ความกว้างของรากฐานนะครับที่หนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ ก็ขอฝากผลงานนะครับ ช่างนุพัทยาครับ สวัสดีครับ